มาต่อกันที่ทีมที่ สาม นะครับของฝั่งมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ทีมที่ สาม ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีม KKW แก้งคร้อจากโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาชัยภูมิครับ ในชื่อนวัตกรรม Safety Van เพิ่มความปลอดภัยและป้องกันปัญหาการเสียชีวิตของเด็กที่ติดในรถตู้ครับเอาปรบมือต้อนรับน้องๆบนเวทีด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ พวกผมทีม KKW แก้งคร้อวิทยา วันนี้พวกผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับนวัตกรรม Safety Van นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักนะครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่าสถานการณ์การลืมเด็กทิ้งไว้ในรถตู้นั้น จากข้อมูลกรมควบคุมโรคเกิดทั้งสิ้นรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง มีเด็กเสียชีวิตมากถึง หก ราย และบาดเจ็บอีกหลายรายครับ ทุกท่านลองคิดภาพนะครับว่าเด็กที่ถูกลืมทิ้งไว้ในรถนั้น อยู่ถูกทิ้งเพียงลำพัง อุณหภูมิภายในรถอาจจะสูงขึ้น จนอาจทำให้เด็กนั้นเกิดเสียชีวิตภายในรถได้ นวัตกรรม Safety Van ของเรานะครับ จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานี้นะครับ โดยนวัตกรรม Safety Van ของเรามีหลายฟังก์ชันด้วยกัน และจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างเชิญฟังต่อครับ
จุดประสงค์ของนวัตกรรมของพวกเราครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของเด็กอยู่ที่อยู่ภายในรถตู้ครับ สอง สามารถเป็นระบบป้องกันการขโมยรถได้ภายในตัวครับผม
ครับ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของอุปกรณ์นวัตกรรมของเรากันนะครับ นวัตกรรมของเรานั้นใช้อุปกรณ์เซ็นเซอร์อยู่ด้วยกัน สาม ตัว นั่นก็คือโมดูล จี พี เอส ในการทำงานของมันเราจะใช้ในการติดตามการเคลื่อนที่ของรถตู้นะครับ และระบุตำแหน่งของรถนะครับ ต่อไป Limit Limit Switch เนี่ยเราจะใช้ในการตรวจสอบว่ามีวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตนั่งทับอยู่บนเบาะหรือไม่ครับ โดยเราจะนำ Limit Switch หรือ Limit Sensor เนี่ยไปติดตั้งไว้ที่ตรงเบาะในทุกตัวทุกตัวของรถครับ ในส่วนของกล้องนั้นเราจะใช้ในการ detect สิ่งมีชีวิตหรือยืนยันหรือใช้ยืนยันในว่าเป็นเด็กจริงๆครับผม โดยใช้หลักการ Machine Learning นั่นก็คือนำ เอ ไอ มาเรียนรู้ลักษณะเฉพาะของเด็ก เช่น รูปร่างขนาดการเคลื่อนไหว แล้วก็สีผิวครับผม โดยเราจะใช้ข้อมูลจากรูปภาพเนี่ยในการเรียนรู้ครับ
ก็ก็ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ hard ส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง part ได้แก่ตัว Input และ Output ครับ โดย Input ของเราเนี่ยจะมีช่องเสียบกุญแจสตาร์ทรถเปิดปิดนะครับผมมีกล้อง Husky Lane นะครับพร้อมกับ Limit Sensor ใต้เบาะทุกเบาะนะครับเพื่อช่วยเพิ่มความแม่นยำให้กับตัวของอ่ากล้อง Husky Lane นะครับ มี process เป็น Microcontroller ของ KidsByte นะครับ พร้อมกับ Output ของเป็น แอล อี ดี แล้วก็ Speaker กับ Notification Line นะครับผมให้กับคนขับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ โดยต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตคร่าวๆให้กับท่านผู้ชมนะครับ โดยกรณีแรกนะครับ โดยกรณีแรกเนี่ยจะเป็นตอนที่รถเปิดอยู่นะครับ รถเปิดอยู่เนี่ยจะมีสัญญาณสัญญาณเป็น on นะครับ ส่งไปที่บอร์ดทำให้อุปกรณ์ภายในที่ตรวจจับเด็กเนี่ยยังไม่สามารถทำงานได้นะครับผม และต่อไปนะครับเป็นกรณีที่สองนะครับ เมื่อรถปิด ตอนนี้สัญญาณอ่า signal จากช่องกุญแจนะครับ จะเข้าไปที่บอร์ด และทำให้อุปกรณ์ทุกอย่างเริ่มทำงานนะครับผม โดยมีสองกรณีคือเมื่อกล้องเห็นตัวของคนนั่ง แล้วก็มีการ limit sensor เห็นนะครับผม ก็จะมีการแจ้งเตือนผ่าน speaker แล้วก็ตัว แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับว่ามีไลน์แจ้งเตือนไปทางของ ตัว ผู้คนขับแล้วคนขับแล้วก็ของผู้ปกครองด้วยครับ
ต่อไปเป็นคุณค่าของโครงงานพวกเรานะครับ ข้อดีของพวกเราก็คือมีความปลอดภัยมากกว่าเนื่องจากใช้กล้อง เอ ไอ ในการตรวจจับเด็กภายในรถตู้ครับ สอง มีราคาที่ถูกครับ ฮาร์ดแวร์สามารถหาง่ายและก็ มีราคาที่ถูกอยู่ในท้องตลาดครับผม สาม ติดตั้งง่ายครับ วงจรไม่ซับซ้อน สี่ มี notification ผ่าน ไลน์ ครับทำให้ผู้ปกครองและคนขับรถตู้สามารถรู้ได้ว่ามีเด็กที่อยู่ในรถตู้จริงๆครับผม เอ่อกลุ่มเป้าหมายของพวกเราก็คือ คน ที่เป็นคนขับรถตู้หรือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการ ขนส่งนักเรียนครับผม นอกจากนี้เรายังมีการพัฒนาแอป ซึ่งมีฟังก์ชันหลักๆ ก็คือการติดตามรถตู้ผ่าน จี พี เอส ครับผม สองนะครับเป็นแชทที่เอาไว้ให้ผู้ปกครองแชทกับ คนขับรถโดยตรงครับว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วหรือส่งเสร็จแล้วครับ สามครับมีตารางเวลา ที่ รถตู้ส่งเสร็จแล้วย้อนหลัง ถึงปัจจุบันครับผม
ครับ พวกผมขอจบการนำเสนอเป็นเท่านี้ครับขอบคุณครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่ สาม ของเรานะครับน้องๆจากทีม KKW แก้งคร้อจากโรงเรียนแก้งคร้อวิทยาจังหวัดชัยภูมินะครับกับนวัตกรรม Safety Van เพิ่มความปลอดภัยและป้องกันปัญหาการเสียชีวิตของเด็กที่ติดในรถตู้นะครับ